สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ของบ้านเราจ้ะ วุ่นวุ่นตั้งแต่เช้ากว่าจะออกจากบ้านได้ โอ้ยวุ่นวายมาก วันนี้จะพาลูกไปดูหนังหนังเสร็จไปไหนต่อด้วยเล่นเกม
ดู ต่อ
แล้วก็จะไปตีแบดเย็นก็จะไปกินข้าวนอกบ้าน เพิ่งจะออกจากบ้านแม่ย่าก็โทรมาคิดถึงหลาน
他家有，他家有。
อยากคุยถามไปไหนนู่นนั่นนี่
爸爸呢？
眼睛去上厕所了。
วันนี้เราพาเด็กๆมาดูหนังการ์ตูน这个电影叫什么名字？
侠
动画片
吧，
啊？
不知道。
蜘蛛侠啊？
猪猪侠，
猪猪侠。
应该是。
426 88899，来了，师傅，嗯，没事没事，我跟我儿子。
尝尝。
谢。
走。
好了，好的。
找到，我都不想看，就。
ดูหนังเสร็จเที่ยงพอดีชาติไม่ต้องถามนะว่าอร่อยไหม
รส
ฉันฝืนกินให้มันหมดเพราะฉันเสียดายเงิน
อืม 谢谢。
我的。
哪个？
กินข้าวเสร็จก็ไม่รีรอจ้ะ ไปต่ออีกห้างสามีนางทำงานที่นางก็อยากพาลูกไปดูว่ารถ
หนึ่ง นางเอ็ม
BM เป็นยังไง โชว์ไปหนึ่งกลุ่ม แต่วันนี้มันยังไม่หมดแค่นั้น ลูกคนโตบอกอยากเล่น VR คุณพ่อไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
อา
คนโตปล่อยให้นางเล่นส่วนคนเล็กเราพามาหาอะไรกิน
ไป
คนเล็กนี่เรื่องกินเรื่องใหญ่มากจบที่พุดดิ้งมะพร้าวท็อปปิ้งมะม่วง
นะ 谢谢。来，走上来吧，找爸爸吃。拿好，拿好。อร่อยไหมลูก อ่ะกินเยอะๆเลย ระหว่างรอพี่ๆเล่นใช่ไหมชินชินก็เลยต้องกินรอใช่ไหมมาม่าชิมด้วยได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ一小口一小口吃，好不好？ OK。好吃不？这果冻看见了吗？哎。
เล่นเสร็จมันเหนื่อยไง มันต้องเติมพลังไงยังกิจกรรมเรายังไม่หมดพี่มีเรียนแบดมินตันต่ออีกชั่วโมงครึ่งมาราธอนมากวันนี้
ยัง คน มา
那他在这，
嗯，
那他在这。
哦。
当当当。
จริงๆ แล้วลูกเราเรียนแบดมินตัน2ที่ เสาร์อาทิตย์จะมาที่นี่ ส่วนจันทร์ถึงศุกร์ก็จะไปอีกที่หนึ่ง ไม่เก่งให้มันรู้ไป ก่อนกลับบ้านก็ต้องหาอะไรขับรถวนไปวนมาไม่รู้จะกินอะไร
กิน
สุดท้ายมาจบที่ร้านเนื้อย่างเดินเข้ามาคือไม่มีคน
ตอน ร้านเงียบมาก
มันก็น่าคิดอยู่นะ
好吃吗？嗯，吃放下。
哦，大
嗯。
马上猪肉。
这麻辣。
ทุกคนรสชาติคือไม่ได้เลยสามีกินไปสักพักใช่ไหมกินต่อจ้ะหยุดพอไม่อร่อยนางบอกว่าอุ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เลย ไม่
<laughs> เราก็คงไม่มาซ้ำรอบสองแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ยชอบ
ถ้า
vlog ของบ้านเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า